ข้าพเจ้า นายวินัย ตาลพลกรัง ข้าราชการครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนอนุบาลบ้านพะเนียด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ลพบุรีเขตหนึ่ง ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นายวินัย ตาลพลกรัง เกิดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ อายุ สามสิบเก้า ปี ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ สองหกศูนย์ หมู่ สิบสอง ตำบลน้ำก้อ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษา จากโรงเรียนบ้านแม่ตาวแพะ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย จากโรงเรียนแม่กุวิทยาคม อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม สาขาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมคอมพิวเตอร์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี จังหวัดลพบุรี ประวัติการสอน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สอน ณ โรงเรียนสัตยาไสย อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สอน ณ โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทร์ลพบุรี ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปัจจุบัน สอน ณ โรงเรียนอนุบาลบ้านพะเนียด อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี ปฏิบัติหน้าที่การสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิชาวิทยาการคำนวณ วิชาคอมพิวเตอร์พื้นฐานและเพิ่มเติม วิชาแนะแนว ทักษะอาชีพ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในลูกเสือและชุมนุม งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย งานเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา งานประชาสัมพันธ์ งานดูแลเว็บไซต์โรงเรียน งานระบบเครือข่ายภายในโรงเรียน และงานอาคารสถานที่ องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ในตำแหน่งครูผู้ช่วย การประเมินผลการปฏิบัติตน หนึ่งจุดหนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้า ปฏิบัติตนตามระเบียบ แบบแผน ข้อบังคับ ข้อกำหนด เพื่อให้งานบรรลุตามเป้าหมาย และวัตถุประสงค์ อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการมาทำงานตรงต่อเวลา เข้าสอนตรงเวลา และแต่งกายถูกต้องเหมาะสม หนึ่งจุดสอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้า ปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด การเข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุน ศาสนกิจของศาสนาที่นับถืออย่างสม่ำเสมอ การเห็นความสำคัญ เคารพกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่น และวัฒนธรรมของชาติ หนึ่งจุดสาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้า ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู โดยมีความรัก ศรัทธา และความซื่อสัตย์สุจริต รวมทั้งความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร ชื่นชมตนเองและผู้ร่วมวิชาชีพ ที่ได้รับปฏิบัติงานอาชีพที่สุจริต และมีศักดิ์ศรีของความเป็นครู อุทิศเวลาในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ พัฒนาตน และพัฒนางานในหน้าที่ เพื่อก้าวสู่ความเป็นเลิศ หรือมืออาชีพ หนึ่งจุดสี่ การดำรงชีวิตตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวง ที่ประหยัด มัธยัสถ์ และอดออม ไม่ยึดติดอบายมุขและสารเสพติด เช่น การพนัน เที่ยวกลางคืน บุหรี่ ของมึนเมา กัญชา ยาเสพติด เป็นต้น หนึ่งจุดห้า จิตวิญญาณครู ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู พึงกระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ มีความมุ่งมั่น เต็มใจในการให้บริการที่ถูกต้อง แก่ทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ทั้งในและนอกเวลาราชการ รักษาชื่อเสียง เกียรติภูมิของความเป็นครู สถานศึกษา และหน่วยงานที่สังกัด เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลในแวดวงอาชีพของตน ไม่ละทิ้งหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย และพร้อมที่จะปฏิบัติงานนั้นให้สำเร็จ หนึ่งจุดหก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าจัดการเรียนการสอนและจัดกิจกรรม เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเข้าใจในบทเรียน ยึดนักเรียนเป็นศูนย์กลาง และเห็นแก่ประโยชน์สูงสุดของนักเรียน ส่งเสริมนักเรียนที่มีความรู้ความสามารถให้ได้มีเวทีแสดงออก ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อพัฒนาตนเอง องค์ประกอบที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน สองจุดหนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้า จัดการเรียนการสอน และจัดกิจกรรม เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเข้าใจในบทเรียน ยึดนักเรียนเป็นศูนย์กลาง และทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถและเต็มศักยภาพ สองจุดหก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าสามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม ความภาคภูมิใจและรางวัลที่ได้รับ ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง ในกิจกรรมการประกวดผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบเก้า ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองแดง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับพื้นฐาน ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก และระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบเก้า ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมการประกวดโครงงานคอมพิวเตอร์ ประเภทซอฟต์แวร์ ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบเก้า ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการยกระดับคุณภาพการศึกษาไทย มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนาวิธีการศึกษาที่เหมาะสมกับนักเรียน มีความสามารถพิเศษ ด้านวิทยาศาสตร์ วิทยาการคำนวณ เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ หุ่นยนต์ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือเนตรนารี และด้านกีฬา สร้างเยาวชนที่มีวินัย รับผิดชอบต่อสังคมต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อเป็นขุมกำลังสำคัญในการดำรงประเทศชาติ ตลอดจนพัฒนาคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของนักเรียน โรงเรียนอนุบาลบ้านพะเนียด สืบไป